โอเค
อันพี่แมมเอาบะหมี่เนาะพี่วุฒิเอาเส้นเล็กเนาะ
เจ้า เจ้า หนูเอาบะหมี่ตัวเส้นเล็กเหรอ
อ่า อ่ะอันนี้แม่อ้อทำก๋วยเตี๋ยวสูตรอย่างเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวคำหวานสูตรพะเยา
ก๋วยเตี๋ยวคำหวานสูตรพะเยาเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้น้องแมมกำลังตื่นโอเคโอเคอันนี้ลง YouTube เนาะเอ่
อันวุฒิพี่วุฒิเอาเส้นหยัง
อ
หมูเส้นอย่างหมู
พูดไปไหน อ๋ออยู่ไหนอ๋ออยู่ปุ่น
เอาเส้นเล็ก
เอ่ออันนี้คือก๋วยเตี๋ยวคำหวานสูตรจังหวัดพะเยาอำเภอจุนเนาะ เอ่อจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวอำเภอจุนนี่คือน้ำซุปเนาะน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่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  อยู่ในนี้อ่าคือ
เจกระดูกเหมือน
นี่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 
เอาแห้งก่อน
เออนี่จะต้อง น้ำจะต้อง เดือดแล้วก็ต้องเข้มข้นเนาะนี่ ในนี้ อันนี้คือเครื่องปรุง เครื่องปรุงครบ
พี่วุฒิหอมเจียวได้อยู่เนาะ
อ่า
เจียวได้ค่ะ
อ่ะวันนี้น้องแมมวันนี้กี่องศาก็ละปูนอ่ะวันนี้กี่องศา
วันนี้สิบสามองศาเจ้า
สิบสามองศาโอ้หนาวขนาดวันนี้ละปูนหนาวขนาด อ๋ออันนี้แมมเอาแห้งก่อนนะ
เอาแห้งก่อน
โอ้น่ากินเนี่ย บุตรบุตรเส้นอย่าง
พี่วุฒิเส้นเล็ก
เส้นเล็ก ไปดูกีตาร์กินแล้ว บุตรเอาเส้นเล็กล่ะ เอ่ออ่ะถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวจะลง YouTube อ่ะเอาสักหน่อยอ่ะกีตาร์กีตาร์กินเอ่อก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อบะหมี่เหลืองใช่ไหมอร่อยไหมครับ น้องออทำสุดยอดเลยใช่ไหมสุดยอดอ่ะยกนิ้ว โอเค เอาดูรัศมีเลย รัศมีอ๋อรัศมีเดี๋ยวรัศมีจะได้กินกระดูกแหม
เมื่อกี้เกิดการ
โอเค
การ
ก็อยู่บนดอยอ่ะ
การสำลัก
มุดไปตากแดด
เพราะอมลูกชิ้นเข้าไป
หนาวนี่คือบรรยากาศหน้าบ้าน
พยอะ
วัน
พี่แมนเมื่อกี้อมลูกชิ้นเข้าไปลูกชิ้นเขาตก
วันจันทร์ที่หก
พยายามตกตกพื้น
ธันวาคมสองห้าหกสี่วันนี้วันหยุดชดเชย วันพ่อนะแม่มเนาะแม่ก็
ใช่วันพ่อ
อันนี้มันบอกกล้วยเตดยังเลยเนี่ย
ก็ติด
อันนี้ มะละกอเนาะปะปายาเนาะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ไปกินก๋วยเตี๋ยวรัศมีไหม กีตาร์อร่อยไหมครับโอ้โหเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูดูของกีตาร์นี่ในถ้วยนี่โอ้โหของกีตาร์นี่เป็นหมี่เหลืองลูกชิ้น น้ำซุปสุดยอดมาก
มีออกเผ็ดๆนิดนึง
เออโอเค
ว่าใส่
อันนี้ของพ่อใช่ไหมโอ้โหของพ่อก็น่ากิน แหม ก๋วยเตี๋ยวคำหวาน สูตรพะเยาบายเชฟอ้อ รัศมี รัศมีเนี่ยรัศมีรัศมีแปลงหน้าจึงอ่ะ แล้วก็อันนี้คือลองไฟก่อนวันที่เก้ามกราเนาะเพราะว่าวันที่เก้าวักมกราวันบ้านเมืองแมมกับวุฒนี่ก็จะมี ตกลงเป็นอย่างข้าวซอย
ได้อ่ะ
ไม่เอาสองอย่างเลยก่อนหรือเปล่าเดี๋ยว
จะทำสองอย่างปีใหม่เมืองกินข้าวซอย
ทำสองอย่างก็คือมีข้าวซอยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนาะโอเค
อันถ้าข้าวซอยอัน
แล้วก็รอบดึกนี่ยังไงเมาเนาะ
เราเรื่อง
อืม
เมาเนาะก็เป็นเฉพาะ
เฉพาะเรา
ในครอบครัวเนาะโอเค
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะลุงลัง
ไม่ไปมันสี่จะได้
เออลุงลังอีกแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนคนจีนอ่ะคนจีนจะเลี้ยงด้วยการกินเส้น
เออ เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเชื่อว่าเส้นเนี่ยจะทำให้อยู่ด้วยกันยืนยาว
แล้ว แล้วก็เป็นอย่างก็เป็นอย่างที่ว่าเป็นต้นปีเลยเนาะวันที่เก้าเลยโอเค นี่ก๋วยเตี๋ยว
แม่นแล้ว
นั่งกินในห้องก็ได้นะเอาปรุงก่อนเอาปรุงก่อน
เก้าเป็นวันดี
นั่นเหนอแค่หมู
โอเค
ป่อป่ออันดีบอกว่าวันที่เก้าเป็นวัน
อันนี้ครับเชฟ
ถ้าถ้าน้ำแบบนี้ก็
ดีเนอะ
เติมมันเนอะ
วันที่เก้าเป็นวันดีเพราะว่าเป็นชื่อยายเนาะ
โอ้
โอเคอันนี้ปรุง
ปรุงเลยแซ่บ
เนาะ โอเคเอาเดี๋ยวมือกล้องจะได้เวลากินละ
ๆโอเคไหม เอาช้อน
โอ้ดูรัศมีเหรอ
เอาช้อน
เออดูรัศมี
แต่ผมยังจะกินนะ
เติมเส้นไหม เอาวางเลยถ้าจะให้วางเติมเส้นไหม
ไหม
เติมไหมหรือพอแล้วพอแล้ว
เติมนะ
เดี๋ยวส่วนน้ำผมหมดก่อนดีกว่าโอ้โหได้หมอขนาดกินเนี่ย
เติมเติมเส้นให้ผมหน่อย
<laughs> กินเนี่ย
แม่ต้องกินนะครับ
พอแล้วมันเยอะมากลูกชิ้นอ่ะ
เอา เอามะหมี่
โอเคโอเคไม่อ้อสุดยอดมากวันนี้
แต่ผมปรุงเองนะครับไม่ต้องปรุงให้
เดี๋ยวน้องปรุงมาให้เลยโอเคเอากีตาร์บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะครับ